เก็บวอลนัทพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะเดินไปเอาเห็ดตรงนั้นก่อน เห็ดปีกเหยี่ยว เจอไว้สามวันแล้วยังไม่ตัด มันยังบ่ใหญ่อ่ะพี่น้อง วันนี้ไม่รู้จะโตแค่ไหนเดี๋ยว อู้ลมแห้งคักมื้อนี้ลมแรงวอลนัทก็เลย ร่วงเยอะหล่นเยอะเลยวันนี้ ต้นไม้ ย่านต้นไม้หักน้ำมันแล้ว ลมมันแห้งพี่น้อง อย่ามาหักใส่ข่อยเด้อ ข่อยย่างสักก่อนเด้อ เห็นไหมเออเห็นไหม ดอกสวยเลยนี่เห็นไหม นั่นเอ้ยสวยเลยนี่ <laughs> เขาไปกิน มันเกิดบ่หลายว่าเฮี้ยนข่อยนี่ มันก็เกิดทีละน้อยๆให้ข่อยพอได้กินพอได้มีแห้งเนี่ย นี่ เอาไปใส่อันนั้น เอาไปใส่หมูมัน นี่ดอกหนึ่งแต่แปะอยู่โอ้ยน่น้อยโพด ดอกนี่พอดีอ่อนๆกินไว้อันนี้ยังเรามาเจาะมันเนี่ยมัน อืม อืม หนาวก็หนาว อากาศก็หนาวหนาวพุ่นน่ะเห็นนะ ได้เห็ดอยู่อ่ะ โอ้หอมแท้ หอมหอมเห็ดอันนี้ไหม แซ่บพร้อมเด้ หอม หอมดี ดอกนั้นมันหน่อยโพด บ้านนี้ก็อัน แกงเห็ดแล้วอันนี้มื้อนี้ เสียไปใส่หยังหนอมันมีสามดอก แต่ว่าหมูมันในตู้เย็นบ่ตายอึดดอกสามตู้เย็นพุ่นนะ แต่ว่าก็สิอัน แกงใส่เนื้อสัตว์ออมออมเนื้อดีกว่า ไปใส่เนื้อสัตว์ดีกว่า ออมเนื้อออมหมู เอาเห็ดผสมน้ำโอ้แซ่บ อืม อืม โอ้ย เลดี้บัก แมลง แมลงเลดี้บัก เต่าทองเต่าอิหยังก็ว่าไป มาเบิ่งต้นไม้ล้อมบ่แม่นหยังดอกข่อยก็มาเก็บเอา ได้เห็ดก็เอาเห็ดได้อัน อันนี้ก็เอาอันนี้ เลาะหาเห็ดแล้วก็ได้เก็บวอลนัทนำหั่นนะพี่น้อง อืมได้บอกวอลนัทไปนำข่อยบ่ย่างไปด้านหน้าบ้านจ้าเทื่อพูน อ้าวไก่โอ้ยหาวหยังเนาะพยานอันต้นไม้เฮ้ยข่อยเห็นแล้วข่อยก็ขนลุก ต้นไม้คิดขนลุกย้อนว่าเจ้าของย่างออกมาได้หั่นนะค่ะคุณพุ่นต้นหนึ่งต้นหนึ่งพุ่นนะเป็นตาหักอยู่เด้อยู่กลางป่าพุ่นนะโอ้ยอยู่หน้าบ้านน่ะนะต้นนั่นก็ล่อหัก นี่ต้นนี่ก็ล่อหักเนี่ยโอ้ยเอ็นอ่อนเบิดโอนเอ็นเบิดอันนี้นี่เห็นแล้วโอ้อันตรายพี่น้องอันตราย ต้นไม้อืมต้นไม้หักต้นไม้ล้ม บ้านใกล้ป่าบ้านติดป่าอยู่นี่บ่ดีปานใดเด้เนี่ย ต้นไม้มันหลาย สิตัดก็บ่มีเงินจ้างคนตัดแล้วพี่น้องแพงปานนั้นตั้งแต่บ้านเฮาก็ยังแพงอยู่บ่แม่นบ่อันนี้เมืองนอกโอ้ยต้นหนึ่งสาวแต่ว่าเมืองอีกเมืองหนึ่งสาวอันนั้นอยู่รัฐอิหยังวะมิชิแกนต้นหนึ่งก็เป็นแสนพุ่นเด้อพี่น้องค่าตัดซื่อๆน่ะอือแต่ของข่อยปีที่แล้วนี่แปดหมื่นของข่อยต้นตัดอยู่หน้าบ้านนู้นแบบว่ามันเลยไอ้เลยถนนติดถนนสาธารณะหน่อยถ้าสาธารณะเขาเขารับผิดชอบให้แต่ว่ามันมาอยู่ในที่ดินหน้าบ้านเฮาพื้นแหลกพูนเฮาก็ต้องตัดเองนี่เห็นไหมต้นนั้นที่มันล้มน่ะฉันถ่ายไปคลิปที่แล้วน่ะต้นใหญ่มาหือมาล้มโอ้ยเดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่มาเบิ่งมาแลงเราบอกให้ได้เห็นมันล้มเมื่อคืนนี่พี่น้องอืมล้มเมื่อคืนนี่ฉันว่าอยู่ฉันได้ยินเสียงอีหยังวะอันเออเนาะนึกว่าอัน บ่ได้เว้าเล่นแน่นึกว่าตึกถล่ม เสียงมันนี่ต้นหนึ่งสิหักแล้วนะ มันอยู่ในกล่องซื่อๆนี่มันก็เลยเหลียวเห็นต้นไม้บ่ใหญ่ปานใดแต่อันที่จริงน่ะต้นไม้ต้นบักใหญ่หนึ่งได้พี่น้องโอบสองคนบ่ห่มเลยเด้ นี่ข้างหน้าข่อยเนี่ย หรือว่าเป็นที่ฉันถ่ายกล้องด้วยกล้องอันนี้วะ แต่ทุกวันน่ะฉันไม่ได้ใช้ระบบนี้ไงอันนี้ฉันใช้ฉันใช้ระบบใหม่ ล่องกล้อง พรีอหยังวะ พรีโปรวิดีโออ่ะ เออมันชัดดีแหละมันเห็นกว้างไง อัลตร้านี่ กว้างดีดีชัดดีนำ ข่อยก็เลยใส่อันนี้ใส่มาประมาณสามหมื่นแล้วล่ะเมื่อก่อนนี้ไม่เคยรู้จัก กล้องชนิดนี้เลย และทีนี้ ค้นหาดูว่าเอ้าเราก็มีนี่หว่ากล้องอันนี้ว่าสั่น เห็นเขาของเขาถ่ายมาน่ะมันดีไงฉันก็เลยอ้าวของฉันก็มีนี่หว่า พอเข้าไปแล้วโอ้ชัดแจ๋วดีกว้าง ฉันเดินมาจากตรงนู้นเดี๋ยวพุ่นนะ เราสิมาหอดพี่กะ เมื่อย สิย่างไปท้ายป่าพี่น้องข่อยก็เลยย่างมาเว้างาบงาบโอ้ข่อยสิไปตัดอันนั้น ตัดต้นไม้หมองหันซะก่อนบ่ได้แท้ สิให้พ่อใหญ่มาเบิ่งไอ้ ต้นไม้ล้มหั่นนะข่อยก็เลยสิไปตัดนำ ไปตัด ให้มันย่างง่ายแหน่ เบิ่งติล่ะ ต้นไม้หัก อืม เอ้ย เสียงลมอึมโลดข่อยก็ว่าอยู่ผู้ใดเฮ็ดอิหยัง นึกว่าผู้ใดมาเฮ็ดอิหยังอยู่โกดังหั่นนะ